สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้เราจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบเพียวๆนะ แบบเพียวๆไม่มีอะไรปน ไม่มีน้ำปน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะเอามาบำรุง มะเขือเปราะม่วง ที่ลูกเล็กๆอ่ะ ที่เราไป คัดแยกออกมา เอาไปลงช่องนู้น เนี่ยเขย่าไปเรียบร้อยแล้ว เติมเลยนะจ๊ะ นี่ เอาแบบเพียวๆ เราทำแบบนี้มาตลอด ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ก็คอยดูการเจริญเติบโต ของเขา แบบเนี้ย ใส่เพียวๆ มันจะเปลือง <laughs> จริงๆมันต้องผสมน้ำนะจ๊ะ จะได้ไม่เปลือง ถ้าเนี่ยผสมน้ำเนี่ย กี่กี่ลิตรเนี่ย นะ สองลิตรนะ สองลิตรก็เติมอย่างนี้ เทไปอย่างนี้ กะเอา ไม่มีสูตรตายตัว อ่ะใส่อันนี้ก็ได้ นะ ใส่ อันนี้ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกพอดีเราทำเยอะ นี่ไปช่วยเร่งราก ช่วย เขาช่วยไล่แมลงได้ด้วย เพราะกลิ่นเขาเนี่ยแหละ กลิ่นเขาเตะจมูกดั้งหักเลยนะจ๊ะ บำรุงซะ อืมเรียบร้อย เขาช่วยเร่งรากช่วยบำรุง ลำต้นกิ่งก้านใบให้แข็งแรง คือเราทำเยอะเราใส่เยอะได้ไง แต่ถ้าใครมีน้อยๆให้ผสมน้ำใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจุลินทรีย์เขาจะไป ขยายตัว ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักมันก็ต้องดูแลบำรุงเขาเขาจะได้ ติดดอกออกผลให้เรากินแบบนี้ ฮะ เสร็จแล้วก็ต้องเหลือบางลูกเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อ นี่เดี๋ยวก็รอให้เขาแก่ๆ ก็แกะออกมาบีบบีบบี้บี้ โรยโรยหวานๆมองไหนมีดินก็โรยไป ปลูกได้ต้องขยายเป็น นะจ๊ะทุกคนบำรุงให้ดีๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันมีประโยชน์มากนะ เนี่ยใส่น้ำไปเลยหนึ่งขวด เอาเอาประมาณนี้ที่ เขาขายอ่ะมันจะเหลือไว้ใช่ไหม เนี่ยใส่น้ำไป ของเราส่วนมากจะเป็นน้ำประปานะ คือน้ำประปานั่นแหละ ตอกไข่หนึ่งฟอง ใส่น้ำไปทั้งหมดห้าขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบนี้ห้าขวด ใส่ ไข่ไก่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ได้ห้าขวดอะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง สามารถทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ห้าขวด ขยันเขย่าเขย่าเขย่าทุกวันนะมันจะแดง ใช้ไข่ไก่ฟองเดียวก็แดง เคยทดลองมาแล้ว ไข่ไก่ฟองเดียวก็สามารถทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ ใครอยากจะให้แดงกว่านี้ เติมผงชูรสลงไปในไข่ไก่ สักหนึ่งช้อน ชาก็ได้ แล้วก็ตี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  ให้เข้ากันแล้วก็ตักใส่ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าห้าขวด รับรองได้ ขยันเขย่า มันแดง จริงๆไข่ไก่ฟองเดียวก็แดงแล้ว ทีนี้ใครอยากจะได้สีแบบให้มันเข้มๆหน่อยก็เติมกะปิ ลงไป หนึ่งช้อนชา สีมันจะเปลี่ยน สีมันจะเข้มมันจะอ่อนจะบางก็ จากการที่เราเติมส่วนผสมอย่างอื่นลงไป แต่ถ้าเป็นน้ำฝนส่วนมากเราจะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว ซึ่งไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นเหมือนสีแดง เออ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาวหุนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้มือใหม่หัดปลูก เหมาะมากที่ไปกดติดตามช่องทุกช่อง เพราะ เราจะได้ความรู้ใหม่ๆจากทุกช่องเกษตรช่องปลูกผักนะจ๊ะ ไปแล้วลุยงานต่อ รอดูการเจริญเติบโตของมะเขือเปราะม่วงนะจ๊ะ แค่นี้นะ